หนุนหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กาแค่ละสิบบาทค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรเหรอคะ
นี่นี่ชิคาดูป้ายค่ะ
อ๋อ นี่โอ้เขียนว่าอะไรนะคะ ช่วย
อุดหนุนหน่อยนะคะ
หนุน หนูหน่อยนะคะ ปากกา
แค่ละสิบบาทค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ไหนปากกาอยู่ไหนบ้างคะ
ส่วนอันนี้ปากกาค่ะ
อ๋อ แท่งละสิบบาททุกแท่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วปากกาไฮไลท์มีไหมคะ
มีค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
แบบเป็นปากกาไฮไลท์อะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ใช่ไหมคะ ใช่ด้วย อันนี้ก็ปากกาไฮไลท์เนี่ยสองแท่ง
ใช่ค่ะ
นี่เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะปากกาไฮไลท์ค่ะ นี่ก็ปากกาไฮไลท์ค่ะ นี่ก็ปากกาไฮไลท์
โอ้ ค่ะ นั้นเอาปากกาไฮไลท์ตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ คิดเงินให้หน่อยค่ะ
สองร้อยแปดบาทนะคะขอบคุณก่อนนะคะ
ถุงใหม่หรือถุงเก่าคะเนี่ย
ถุงใหม่ค่ะ
อืม เท่าไหร่นะคะ
กับแค่แค่สองแปดบาทเองค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะดูดูอันนี้ค่ะว่ากี่บาท
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอของด้วยค่ะ ค่ะ